ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดวงดาวจันทร์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวง 12 ราศีที่กิ่งฟ้าจะแยกในแต่ละคลิปอย่างเช่นเดิมเลยนะคะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม 2568 หรือ 2025 นั่นเองนะคะก็สำหรับท่านใดที่ไม่อยากฟังช่วงต้นคลิปนะคะอยากไปฟังคำทำนายเลยสามารถกดไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ให้ แล้วก็แปะ timestamp เอาไว้ให้อีกต่างหากนะคะคือคุณสามารถ skip ข้ามไปฟังคำทำนายได้เลยแต่ช่องกิ่งฟ้าพูดอย่างเช่นเดิมว่าต้องมีการเกริ่นก่อนที่จะเริ่มต้นคลิปนะคะเพื่อความเข้าใจนะก็อย่างเช่นเดิมนะคะกิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติขอให้ทุกท่านดูตรงนี้เป็น guideline เป็นแนวทางเป็นกำลังใจนะคะถ้าพี่ไพ่หรือไพ่ต้องการที่จะเตือนหรือบอกกล่าวอะไรกิ่งฟ้าก็จะทำนายตามพลังงานไพ่ที่ขึ้นมานั่นแหละนะคะขอทุกท่านดูอย่างมีสตินะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะก็ดูตรงนี้เป็นกำลังใจละกันนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของอาจารย์กิ่งฟ้าคือกิ่งฟ้าพูดตลอดในหลายๆคลิปนะคะว่ากิ่งฟ้าเป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอดตลอด 9 เกือบ 10 ปีที่ทำ YouTube มาหรือทำนายดวงมาเนี่ยก็คือจะเป็น speed แบบนี้มาโดยตลอดเป็นตัวของตัวเองโดยธรรมชาติมาโดยตลอดนะคะถ้าอาจจะให้ปรับ ทุกอย่าง แบบให้ตามใจของทุกคนเนี่ยกิ่งฟ้าอาจจะทำไม่ได้นะคะมันก็จะไม่ใช่ตัวของตัวเองแล้วก็สุดท้ายกิ่งฟ้าก็จะกลับไปตัวตนของตัวเองเหมือนเดิมนะคะฉะนั้นใน YouTube ค่ะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณนะคะให้กดคลิกเลยมันจะเรียกว่า playback speed หรือปุ่มปรับความเร็วความช้าคุณสามารถปรับได้เลยนะคะถ้าคุณโอเคกับ normal speed คือ speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะอยากให้เร็วขึ้นช้าลงปรับได้เลยตามใจชอบนะคะตามต้องการได้เลยนะโอเคอ่ะโอเคตอนนี้นะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับชาวราศีเมษนะคะประจำเดือนพฤษภาคม 2568 หรือ 2025 นะคะเรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่านะทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะราศีเมษค่ะ Positive Outlook Elevation Five of Wands The Tower The Empress The Lovers The Fool Knight of Wands Ten of Cups Ace of Pentacles The Magician King of Wands The High Priestess and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น King of Swords พลังงานเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกกิ่งฟ้ามองว่าดวงของคุณมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณ เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่เหมือนไปสู่ทางที่ดีมากยิ่งขึ้น กิ่งฟ้ามองว่าเหมือนคุณจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขั้นหนึ่ง มันอาจจะเจอบททดสอบ เจออะไรบางอย่างที่เราต้องแก้ไข แต่ชีวิตมนุษย์เราทุกคนมันมีขึ้นมีลง มีสิ่งที่ต้องแก้ไข มีสิ่งที่แบบเราต้องจัดการอยู่แล้วอะกิ่งฟ้ามองเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ อย่ามองเป็นเรื่องแบบน่ากลัวหรือตื่นกลัวไม่เอาแบบนั้นนะคะ อย่ามองแบบนั้น จงมีสติทุกย่างก้าวกิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกอย่างมันมีแนวทางออกหรือเขาเรียกว่ามีทางออกในเวของมันเองนะคะ จะบอกว่าช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะต้องทำงานเยอะสิ่ง หรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าต้องจัดการเรื่องส่วนตัวเรื่องงานเรื่องเรียน เรื่องอะไรต่างๆนานา คือเขาเรียกว่าล้าน 8,900 ที่เราต้องจัดการในช่วงนี้เยอะนิดนึง หรือบางคนอาจจะต้องทำงานเยอะกว่าปกตินะคะ แต่มองเป็นเรื่องปกติว่าทุกคนทำงานหนักเหมือนกันแหละ เพื่อหาเงินเพื่อสร้างอนาคต แต่สุดท้ายแล้วก็มันอาจจะมีโอกาสสบายในวันหน้าได้ ฉะนั้นเต็มที่กับวันนี้ให้ดีที่สุดเมื่อตราบใดที่เรายังทำไหวอยู่นะคะ บางท่านอาจจะมีการมองหาอะไรใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆ หรืออาจจะแปลว่าสมมตินะมองหางานใหม่ก็ได้ หรือมองหาสิ่งต่างๆใหม่ๆให้กับชีวิต หรือรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง อยากทำอะไรใหม่ก็สามารถทำได้นะคะ แต่บางท่านเนี่ยมันเป็นพลังงานของการที่คุณเองเนี่ยต้องระมัดระวังการมีปัญหากับคนหมู่มากนิดหนึ่ง คือหมายถึงว่าอะไรถ้ามองในแง่ที่ดีคือประชุมเยอะก็ได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูด คำเจรจาการสื่อสารเอกสารอะไรต่างๆ ก็คือต้องรอบคอบ หรือว่าคิดก่อนพูด คิดก่อนสื่อสารออกไป จะได้ไม่เกิดปัญหา เพราะว่าบางทีมันอาจจะแปลว่าช่วงนี้ต้องทำงานแบบกับหลากหลายคน ซึ่งคำว่าคนหรือมนุษย์เนี่ยมันก็จะมีความวุ่นวายในตัวของมัน <laughs> นะคะแม้กระทั่งตัวเราเองกิ่งฟ้าเองก็เป็นนะคะฉะนั้นเลยบอกว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นได้อยู่เสมอฉะนั้นเหมือนกับว่าเราต้องเข้าใจเตรียมรับกับมันแล้วก็ตั้งสติกับมันเท่านั้นเองเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปนะคะแล้วก็ไพ่จะขึ้นว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากๆเขาเรียกว่าเสน่ห์มหานิยมของคุณดีมากๆอาจจะมีคนมารู้สึกดีกับเราหรืออาจจะแปลว่าชื่นชอบในผลงานหรือความสามารถของเราหรืออาจจะแปลว่า มีผู้ใหญ่ค่อนข้างอุปถัมภ์หรือเมตตาเราดีหรือบางคนอาจจะเป็นในรูปแบบของลูกค้ามาอุดหนุนสินค้าเราดีมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะอาจจะมีทั้งเจ้าประจำมาเป็นประจำเลยหรืออาจจะแปลว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเราก็เป็นได้นะคะแต่ช่วงนี้ในเรื่องการทำมาหากินการหาเงินกิ่งฟ้ามองว่ามันเป็นช่วงของการกอบโกยเป็นช่วงของการที่เราเองต้องทำอะไรก็รีบทำอ่ะ น้ำขึ้นต้องรีบตักเลยต้องพูดแบบนี้นะคะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาของการกอบโกยที่ดีมากๆฉะนั้นบุกลุยให้เต็มที่แล้วคุณจะได้รับชัยชนะมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ The Hierophant Nine of Pentacles อู้ The Sun ขึ้นมา ดีดีมากๆ Eight of Pentacles ฉะนั้นจะบอกเลยว่าเรื่องการงานคุณขึ้นมากๆดีมากๆนะคะ ถ้าใครตั้งใจเพียรพยายามความสำเร็จความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์เป็นของคุณแน่นอนช่วงนี้คุณอาจจะมีการเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมในเรื่องเนื้องานหรือคุณเองอาจจะต้องแบบไปสอนคนอื่นต้องไปปกครองหรือว่าประหนึ่งว่าไปบริหารดูแลผู้อื่นเยอะเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วทุกงานที่มันแบบเราได้รับงานมอบหมายมาเนี่ยหรือเราต้องทำหน้าที่ตรงนี้เราทำได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดทำได้ดีมากที่สุดนะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคุณเองมีฝีมือในเรื่องการทำงานมากๆจนคนรอบข้างเห็นเลย หรือว่าคนรอบข้างชื่นชมคุณออกมาเลยหรือว่าอยู่ในใจก็ตามแต่เอาเป็นว่าคุณสามารถ impress คนได้อะค่ะสามารถที่จะทำให้แบบผู้อื่นประทับใจในเรื่องแบบการทำงานของเราได้ดีมากๆหรือบางคนอาจจะได้รับการชื่นชมหรือประหนึ่งได้รับรางวัลเลยก็ยังได้นะคะฉะนั้นช่วงนี้เรื่องการทำงานอย่างที่กิ่งฟ้าบอกน้ำขึ้นให้รีบตักจะทำอะไรก็รีบทำแต่ช่วงนี้ต้องใช้ความคิดหรือว่าต้องใช้มันสมองในการคิดงานหรือวางแผนงานค่อนข้างเยอะหรือต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะแต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าความคิดของคุณค่อนข้างดีแล้วโลดแล่นมีคำเตือนเข้ามาอีกแล้วอย่างที่กิ่งฟ้าเตือนตั้งแต่ต้นในเรื่องวาจาวาทศิลป์การสื่อสารอย่าพูดอะไรที่แบบสมมติไปสาปแช่งคนอื่นไปพูดร้ายให้กับคนอื่นหรือพูดจาไม่ดีหรือทะเลาะปุ๊บใช้คำหยาบคายอะไรเงี้ยปัญหาไม่จบแน่นอนกิ่งฟ้าเตือนไว้เลยปัญหาไม่จบไม่สิ้นประหนึ่งจะสร้างความแค้นให้กันและกันอีกนะคะเรามาระวังนิดนึงกับเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เราต้องดีลงานด้วยนะคะอันนี้ไม่ใช่ว่าต้องเกิดขึ้นกับทุกคนการดูดวงตรงนี้ไม่ใช่ว่าดูเอาไปเครียดถ้าดูแล้วเครียดอย่าดูแต่การดูตรงนี้เพื่อให้เราเป็นมนุษย์เหนือดวงเลยดูแล้วก็ระมัดระวังเอาไว้จะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นระวังเอาไว้ไม่เสียหายอะไรนะคะอันนี้เป็นคำเตือนในเรื่องวาจาวาทศิลป์นะคะช่วงนี้นะคะบางคนสมมติเปรียบเปยนะว่าบางคนอาจจะเปิดบริษัทใหม่เป็นช่วงเวลาดีในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรือบางคนอาจจะย้ายงานไปที่ใหม่ย้ายตำแหน่งใหม่ หรือขยับขยายกิจการหรือทำอะไรเพิ่มพูนทำอะไรใหม่ๆช่วงนี้เป็นช่วงเวลาฤกษ์งามยามดีจะทำอะไรก็รีบทำไพ่ขึ้นดีมากๆเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของคุณนะคะแล้วก็ถ้าคุณทำดีมาโดยตลอดกิ่งฟ้าเชื่อว่าความขยันหมั่นเพียรความตั้งใจคุณจะได้รับสิ่งเหล่านั้นตอบแทนกลับมาแน่นอนแต่ถ้าคุณทำอะไรไม่ดีสมมตินะคุณไปแบบคดโกงไปทำอะไรเลวร้ายเกี่ยวกับเรื่องการทำงานสิ่งที่มันไม่ดีก็จะตีกลับเข้ามาหาคุณไพ่อะขึ้นเป็นคำว่าผู้มีอำนาจเหนือดวงวิญญาณกิ่งฟ้าจะเรียกว่าปู่พญายมราชนะคะก็คือพญายมราชนั่นแหละนะคะเขาเหมือนตัดสินความทำอย่างไรได้แบบนั้นความยุติธรรมจะเป็นของคุณถ้าเราตั้งใจและดีมาโดยตลอดแต่ถ้าเราทำไม่ดีอะไรเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราจะได้รับบทเรียนตรงนั้นกลับมานะคะกิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครนะคุณทำยังไงได้แบบนั้นสำหรับ ในเรื่องของการเรียนการศึกษาเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ต้องบอกก่อนในกรณีบางคนบอกว่าโอ้สอบไม่ผ่านสอบไม่ได้เลยทำไม่ได้เลยค่ะอาจารย์ไม่เป็นไรนะอย่าเพิ่งเสียใจไปอย่าเพิ่งท้อใจไปกิ่งฟ้าบอกเสมอความพยายามครั้งที่101อาจจะทำสำเร็จก็ได้อย่าเพิ่งละทิ้งในครั้งที่100บางทีบางครั้งมันเหมือนกับว่าเราต้องพยายามมากกว่าคนอื่นหลายเท่าก็ได้หรือว่าอาจจะต้องสอบหลายรอบก็ได้อันนี้ยกตัวอย่างสำหรับบางคนที่บอกว่าโอ้ทำไม่ได้เลยเหมือนไม่มีความมั่นใจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะกิ่งฟ้าขอส่งกำลังใจให้คุณว่าอะไรที่มันเป็นของเราก็จะเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ไม่เป็นไรบางทีมันอาจจะ คนเรามันไม่ต้องเก่งรอบด้านก็ได้ค่ะ คนเราไม่จำเป็นจะต้องแบบต้อง perfect ทุกทิศทุกทาง ไม่ต้องแบบตึงจนเกินไป บางทีเก่งบ้างไม่เก่งบ้างปะปนกัน มันจะได้ลิ้มรสชาติของชีวิตมนุษย์เราเนาะ ฉะนั้นกิ่งฟ้าเป็นกำลังใจให้คุณว่าอย่าท้อใจไปนะ ไม่เป็นไรทำให้สำเร็จลองใหม่ทำใหม่นะคะ ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ของเราก็ไม่เป็นไร อีกที่หนึ่งอาจจะเป็นที่ของเราก็ได้นะคะ แต่ไพ่ก็ขึ้นเตือนอีกหนึ่งอย่างนะคะในเรื่องการเรียนการศึกษาเนี่ยสมมุติถ้าเราทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะทำรายงานอะไรอย่างเงี้ยต้องพูดกันให้ชัดเจน แบ่งแยกหน้าที่ให้ชัดเจน จะได้ไม่เกิดปัญหาตามมาด้วยนะคะฉะนั้นไพ่ก็เลยขึ้นเป็นลักษณะของคำว่ากลับมาเพียรพยายาม กลับมาตั้งใจ กลับมาลองฮึดสู้ใหม่ ไม่แน่อาจจะสำเร็จในครั้งถัดไปก็ได้ เป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะคะ อย่าท้อใจไปนะ แต่ถ้าใครมี plan ที่อยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศ เรียนภาษาเพิ่มเติม หรือเรียนอะไรบางอย่างเพิ่มเติม กิ่งฟ้าแนะนำนะคะว่าทำได้เลยนะคะ ลงมือทำได้เลยนะสำหรับในเรื่องของการเงินค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ Page of Wands นะ Queen of Pentacles นะ Seven of Pentacles Ace of Swords แล้วก็ Two of Pentacles ไพ่ขึ้นใช้ได้มากนะสำหรับเรื่องการเงินของคุณหมุนเงินคล่อง มีเงินเข้ามาดี แต่ช่วงนี้นารีอาจจะอุปถัมภ์คุณ หรือบางคนอาจจะบอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่เจาะกลุ่มเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยเป็นซะส่วนมากนะคะ ช่วงนี้แบบอาจจะแปลว่าขายดีเทน้ำเทท่าจากคนที่เป็นผู้หญิงเป็นต้นนะคะ แต่ช่วงนี้เนี่ยการเงินมันก็จะมีคำเตือนว่ามันอาจจะมีเหตุต้องใช้ตังก้อนโตออกไปจากสิ่งที่เรารู้สึกว่าจำเป็นต้องใช้ออกไปนะคะ หรือใช้ไปกับบริวารหรือบุตรลูกหรือแม้กระทั่งสรรพสัตว์เลี้ยงก็ได้เป็นได้หมดเลย มันอาจจะมีเหตุต้องใช้ออกไป แต่ถ้ามันเป็นการใช้ที่จำเป็นไม่ว่ากันนะคะ แต่กิ่งฟ้ามองว่าถึงแม้เงินจะออกไปอยู่ในระดับหนึ่งแต่คุณก็จะเอากลับมาคืนมาได้อยู่ดีค่ะ คุณจะเป็นคนที่เหมือนแบบหมั่นเพียรหรือว่า รู้ว่าตัวเองกำลังใช้เงินในระดับไหนอยู่ แต่หนึ่งอย่างก็เป็นคำเตือนสำหรับบางท่านที่แบบรู้สึกว่าตัวเองใช้เงินเกินตัว ต้องกลับมาคิดนิดนึงว่าจำเป็นหรือไม่ บางทีการที่เรามีกิเลสอยากได้นู่นอยากได้นี่ไม่ผิด แต่เราต้องปั๊มตังค์ให้ถึงเท่ากับที่เรามีกิเลสตรงนั้นด้วย ไม่นั้นใช้อะไรชีวิตอย่างพอเพียงดีกว่า มีเท่าไหนก็ใช้ประมาณนึง แต่ไม่ใช่ว่าใช้หมดจนเรามาเดือดร้อนนะคะ มีปัญหาตามมา เงินของคุณบางทีช่วงนี้เนี่ยมาจากคู่หุ้นส่วนหรือมาจาก คนที่เป็นครอบครัวหรือมาจากคู่รักของคุณก็ได้ หรือบางคนถ้าทำงานธุรกิจทำงานร่วมกับใครนะคะ หรือทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะมันเหมือนกับว่าพึ่งพาอาศัยกันนะคะ ช่วงนี้เงินจะเข้ามาดีมันช่วยกันก็จะยิ่งดี หรือว่าไปทำบุญร่วมกันเผลอๆการเงินของคุณก็จะดีด้วยกันนะคะ บางคนบอกว่าทำธุรกิจกับครอบครัวทำธุรกิจกับเพื่อนกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย มันแปลว่าอะไรไพ่ขึ้นคู่บุญ มันแปลว่าจะต้องหนุนนำหนุนดวงกัน หรือว่าพากันไปทำบุญร่วมกัน บางทีมันอาจจะทำให้บุญกุศลหนุนนำทำให้คุณมีเงินมีทองเข้ามาได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม จะมีคน back up คอยสนับสนุนคุณในเรื่องการเงินด้วยนะคะ ถ้าเราแบบเอาตรงๆนะ ถ้าเราไม่มีหรือช็อตอ่ะ มันอาจจะแบบมีคนมาช่วยเหลือเราก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ มันก็มีคำเตือนว่าอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใคร อย่าไปทำอะไรที่เรียกว่าเราเสียผลประโยชน์นะคะ ต้องมีความรอบคอบอยู่กับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์หรือเอกสารสัญญาดีๆเท่านั้นเองนะคะ โอเคสำหรับในเรื่องของความรักคนโสดสนิทค่ะอู้ตายละ Two of Cups ขึ้นมา แต่ไพ่มันขึ้นว่าลึกๆแล้วอ่ะเหมือนอยากจะมีใครนะ มันมีคนเข้ามานะ มีโอกาสที่จะเจอคู่เนื้อคู่อ่ะสามารถผันแปรเป็นคู่แท้ได้ในอนาคตนะ แต่ไพ่มันขึ้นว่าลึกๆแล้วเราอาจจะมีความกลัว มีความกังวลหรือไม่มั่นใจก็ได้ หรือว่าเราเองอาจจะมีใครสักคนที่อยู่ในใจเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลย พลังงานก็เลยขึ้นเป็นลักษณะของคำว่ามันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา มีเนื้อคู่เข้ามานะ แต่อยู่ที่ว่าเราจะไปต่อหรือไม่นะคะ เพราะไพ่มันขึ้นว่าตัวเราเองลึกๆแล้วอาจจะไม่ได้อยากมีใครหรือกลัวการมีความรักหรือว่าฟังเรื่องของคนอื่นมาเยอะเลยไม่ค่อยอยากมีอยู่เฉยๆอยู่คนเดียวก็ได้หรือขี้เกียจคุยก็ได้ไม่ว่ากัน <laughs> นะคะแต่เอาเป็นว่าขอให้คุณพบเจอคนดีๆละกันแต่การที่เรากลัวเอาไว้ก่อนระแวงเอาไว้ก่อนหรือว่าดูเขานานๆไม่ผิดค่ะเพราะว่าถ้าเราเลือกคนผิดเนี่ยมันน่าเสียใจกว่านะคะฉะนั้นใช้เวลานิดหนึ่งละกันถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองกิ่งฟ้ามองว่าเจอเนื้อคู่สูงมากๆนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะก็ขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆแล้วกันนะคะคนไม่ดีขอให้ไม่เหตุต้องหลุดพ้นออกไปจากชีวิตของคุณเลยสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือจะชัดเจนไหมไพ่มันขึ้นว่ามันเหมือนกับว่าคุยมากกว่า1คนหรือเปล่าไม่คุณหรือเขาเนี่ยมันไม่ผิดเนาะถ้าเราโสดเขาโสดเนี่ยต่างคนต่างโสดมันก็มีสิทธิ์มีช้อยส์ที่จะคุยกับหลากหลายคนแต่ถ้ามันใช่เดี๋ยวมันก็ใช่เองเพราะไพ่จริงๆเนี่ยขึ้นว่ามีโอกาสที่จะได้คู่สูงเหมือนกันคือมีโอกาสที่จะชัดเจนกันสูงแต่ไพ่มันขึ้นว่ามันก็ยังเลือกอยู่นะเนี่ยมันยังเลือกอยู่เหมือนยังไม่แบบไม่สามารถชัดเจนได้ 100% แต่ใกล้ละใกล้จะชัดเจนแล้วอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วหรือมีแฟนแล้วเป็นยังไงบ้าง นะคะจะบอกว่าช่วงนี้มั่นคงกับเรื่องความรักเข้าใจกับคู่รักของเรามากขึ้นกว่าเดิมบางคนอาจจะมี plan ที่จะแต่งงานมั่นหมายบางคนอาจจะมีบุตรมีลูกถึงแม้จะไม่ได้แต่งงานกันแต่บางคนแบบใช้ชีวิตแบบเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยก็อาจจะมั่นคงมากกว่าด้วยซ้ำไปฉะนั้นเลยบอกว่าช่วงนี้ความรักของคุณจะเข้าใจกันดีมากกว่าปกตินะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างก็ดีเช่นเดียวกันทั้งคนที่มีคู่หรือคนที่แต่งงานแล้วกิ่งฟ้ามองว่าช่วงนี้เนี่ย ในเรื่องความรักของคุณจะค่อนข้างเบ่งบานมีความสุขดีกว่าเดิมนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพค่ะสุขภาพถ้าคุณผู้หญิงไปตรวจภายในนิดนึงระวังเรื่องระบบฮอร์โมนต่างๆประจำเดือนมดลูกต่างๆหรือว่าเต้านมนิดนึงนะคะแล้วก็ไม่ว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายแหละตอนนี้ระวังในเรื่องระบบสายตาปวดคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมนะคะระวังเรื่องน้ำหนักขึ้นอาหารการกินไขมันในเส้นเลือดต่างๆหรือระบบเลือดหรือว่าความดันต่างๆหรือลำไส้หรือว่ากรดไหลย้อนต้องระวังนิดนึงนะคะล้วนๆเลยคือมาจากพฤติกรรมหรืออาหารการกินของเราหรือว่าการนั่งหรือว่าบางคนแบบออฟฟิศซินโดรมเนาะมันนั่งนานเกินไปต้องยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายบ้างก็ดีหรือโยคะบ้างก็ดีนะคะสำหรับในเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าทำบุญกับพ่อแม่คนที่มีพระคุณบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราก็อย่าลืมพวกเขานะคะถือว่าเป็นพระในบ้านเรียกว่า กิ่งฟ้าบอกเสมอกิ่งฟ้าเข้าใจแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันนะคะมีหลากหลายมุมมองมีมุม dark มีมุมสว่างแต่กิ่งฟ้าก็จะมีหน้าที่บอกว่าถ้าใครดีกับเราให้ดีกลับหาพวกเขาด้วยละกันอย่าลืมพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ต้องทำเท่าที่เราไหวค่ะไม่ใช่ว่าเรากตัญญูจนกระทั่งแบบเราเดือดร้อนเองก็ไม่ใช่ทุกอย่างต้องอยู่บนความพอดีไม่เดือดร้อนตัวเราเองแล้วก็เอาเป็นว่าไม่ทำให้ตัวเองหรือผู้อื่นเดือดร้อนแค่นั้นพอนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำบุญทำได้ทุกรูปแบบแหละกิ่งฟ้ามองว่ามันแล้วแต่คุณนะแต่กิ่งฟ้าแค่จะดูเพิ่มเติมให้เท่านั้นเองว่าเดือนนี้ยิ่งทำบุญกับอะไรแล้วจะยิ่งดีนะคะสำหรับชาวราศีเมษเนาะโอ้ไพ่ขึ้นว่าทำบุญอะไรก็ได้แต่ต้องกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราคนที่มีพระคุณครูบาอาจารย์ให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยล่วงเกินในอดีตชาติถึงปัจจุบันคือทั้งแผ่เมตตาและกรวดน้ำการทำบุญไม่จำกัดค่ะบางคนอาจจะทานมังสวิรัติทุกวันพระทานเจทุกวันพระ ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องสรรพสัตว์ช่วยคนโรงพยาบาลอุปกรณ์การแพทย์วัดพระบาทน้ำพุ ทำบุญทุกรูปแบบแล้วกัน สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเมรุเผาศพบูรณะหรือว่า บริจาคเลือดอะไรที่เรียกว่าบุญกุศลอะไรที่ว่าบางคนเป็นจิตอาสาก็ยังได้หรือว่าการช่วยเหลือโดยที่เรารู้สึกว่าไม่ได้ลำบากใจในการช่วยเหลือหรือไม่เดือดร้อนตัวเราอะกิ่งฟ้ามองว่าดีทั้งหมดหรือแม้กระทั่งการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าจะแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านสัก 9-30 จบต่อวันจะยิ่งดีต่อตัวคุณนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 2-9 นาทีจะดีมากๆสำหรับชาวราศีเมษใครทำคนนั้นได้ทุกครั้งที่คุณทำบุญสวดมนต์ทำสมาธิหรืออะไรก็ตามแต่กรวดน้ำเป็นพอไพ่จะบอกประมาณนี้นะคะขอทุกท่านพบเจอความสุขความเจริญแล้วก็เจอสิ่งดีๆนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญอะไรที่เป็นคำเตือนจงฟังอย่างมีสติแล้วก็ระมัดระวังเอาไว้แต่เพียงเท่านั้นนะคะเพราะสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณนะขอทุกท่านพบเจอความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตค่ะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องหอจันกิ่งฟ้านะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นๆนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ